สวัสดีครับ เครื่องบินที่ขายดีที่สุดในโลกแน่นอนว่าเป็น f-16 นะครับ ทำไม f-16 ถึงขายดี เรื่องสมรรถนะความสามารถ f-16 มีอยู่แล้วละครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือการเมือง พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาจะซื้อเครื่องบิน สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาก็จะอนุมัติ f-16 นี่เป็นอันดับแรกนะครับ นอกจากสหรัฐอเมริกาจะผลิตเป็นจำนวนมากแล้ว f-16 ราคายังพอจับต้องได้ ส่วนเครื่องบินยุทธศาสตร์อย่าง f-15 eagle อันนี้ก็ยากหน่อยนะครับ ที่สภาเนี่ยจะอนุมัติต้องเป็นพันธมิตรระดับ วี ไอ พี จริงๆเท่านั้น f-16 ที่สหรัฐอเมริกาอนุมัติขายให้กับพันธมิตรสเปคจะต่างกันออกไปนะครับ บางประเทศนี้ได้มือหนึ่งไปเลย บางประเทศได้มือสอง บางประเทศนี้ได้มือสาม แต่ว่าราคาเท่ากับมือหนึ่งอันนี้ก็มีนะครับ แน่นอนว่าส่วนมากเนี่ยสเปคจะต่ำกว่าของสหรัฐอเมริกา แม้แต่ในของสหรัฐอเมริกาเองสเปคก็ไม่เหมือนกันนะครับ f-16 ของสหรัฐอเมริกาบางฝูงบินเนี่ยใช้เครื่องยนต์ของ Pratt and Whitney บางฝูงบินใช้ของ จี อี นะครับ หรือว่า General Electric สมรรถนะนี่ต่างกัน อุปกรณ์ระบบการบินก็ต่างกันไปด้วยนะครับสหรัฐอเมริกาขาย f-16 ให้ประเทศในยุโรปนี่เยอะมาก แน่นอนว่าสเปคเครื่องลดลง จนยุโรปเนี่ยรวมตัวกันตั้งโครงการอัปเกรด f-16 สำหรับยุโรปมาแล้ว อันนี้ทนไม่ได้นะครับ ประเทศในยุโรปที่มี f-16 ส่วนมากเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับกลุ่ม Warsaw Pact หรือว่าสหภาพโซเวียตเดิมนี่แหละครับ แต่ว่ารังของ f-16 ที่แท้จริงในยุโรปเนี่ยอยู่ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อย่างกรีซนะครับมี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำ ตุรกีมี f-16 ถึง สองร้อยสี่สิบห้า ลำ แล้วมันก็เป็น f-16 ซี ดี ด้วยกันทั้งคู่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือกรีซและก็ตุรกีตอนนี้ไม่ลงรอยกันเท่าไหร่แล้วครับ แล้วก็มีการใช้กำลังทางอากาศสกัดกันอยู่บ่อยๆ กำลังทางอากาศสองประเทศนี้คล้ายกันนะครับ มีอะไรเหมือนกันพอสมควร แต่ว่าตุรกีได้เปรียบมีจำนวนเยอะกว่า ถึงแม้ว่าตุรกีจะมีปัญหาเรื่องนักบินขาดแคลน แต่ก็มีข่าวว่าตุรกีจ้างนักบินจากปากีสถานเข้ามาขับนะครับ และ f-16 ของตุรกีมีการอัปเกรดเป็นป๊อกที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ไปบางส่วน ตุรกีนี่มีปัญหากับสหรัฐอเมริกานะครับ จนสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ขายขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ให้ f-16 ของตุรกีใช้แค่ aim-120B เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็มีพิสัยการยิงที่ใกล้ และดูเหมือนว่าเรื่องอาวุธตุรกีไม่ได้เปรียบ แต่ด้วยเศรษฐกิจของตุรกีที่ดีกว่ากรีซนี่เยอะมากนะครับ ตุรกีมีอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่แข็งแกร่ง ผลิตเองได้ โดยเฉพาะ cruise missile ทำให้ตุรกียังได้เปรียบกำลังทางอากาศต่อกรีซนี่อยู่มากโขนะครับ ที่ผ่านมานะครับกรีซใช้มิราจในการบินสกัด f-16 ของตุรกี ซึ่งมันก็ด้อยกว่า อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะครับ อาวุธของมิราจก็ไม่ได้ดีไปกว่า f-16 ของตุรกีเท่าไหร่ มิราจนี่เสียเปรียบเรื่องสมรรถนะอีก อันนี้ถ้าจัดกันจริงๆนี่มิราจนี่ต้านได้ยากนะครับทำไมกรีซไม่ใช่ f-16 เหมือนกัน กรีซก็มี f-16 อันนี้บางคนอาจคิดว่าการจะใช้ f-16 ต้องขออนุญาตไม่ใช่หรอกครับ ถ้าโดนลุกรานเนี่ยใช้ได้เลยจะไปขออนุญาตใครล่ะครับ อย่างตุรกีก็เอาไปใช้ได้ ตุรกีมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็แค่ไม่ขายขีปนาวุธรุ่นใหม่ให้ไม่อัปเกรดให้นะครับไอที่มีอยู่แล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ใช้ได้ตามสบายแล้วครับ กรณีของมาเลเซียกับ เอฟ เอส สิบแปด Hornet สหรัฐอเมริกานี่ไม่ให้ source code นะครับในการใช้กับอาวุธใหม่ให้ และก็ไม่ขายอาวุธให้ก็เลยใช้การไม่ได้เพราะมาเลเซียเนี่ยไปซื้อเครื่องบินจากรัสเซียหวังเปลี่ยนขั้วแต่ก็ไปไม่ได้เลยครับเลยมา modify su สามสิบ ทำให้รัสเซียไม่ปลื้มเข้าไปอีกไปไหนก็ไม่ได้จะกลับมาหาสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ไปหารัสเซียก็ไม่ได้รัสเซียก็จะขายให้แค่ mig-35 แล้วครับที่รัสเซียขายไม่ออกเท่านั้นเครื่องบินมาเลเลยเหลือน้อยนั่นคือเหตุผลแล้วครับส่วนอินโดนีเซียมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาตอนผู้นำเผด็จการซูฮาโตอันนี้ซูฮาโตไปซื้อเครื่องบินจากรัสเซียสหรัฐอเมริกาเลยไม่สนับสนุนอะไรหรือว่าอัปเกรดให้ f-16 ของอินโดนะครับดูกรณีของปากีก็ยังใช้ f-16 เนี่ยฟัดกับอินเดียอยู่เลยไม่เห็นต้องขออนุญาตใช้ของผมเนี่ยขออนุญาตผมหรือยังไม่เห็นสหรัฐอเมริกามาโวยวายอะไรกับใครนะครับแต่ไม่ขายขีปนาวุธให้ไม่สนับสนุนอะไรบินได้ซ่อมได้ก็ใช้ไปแล้วครับ เอฟ สิบสี่ tomcat ของอิหร่านก็เหมือนกันก็ยังใช้ได้ แต่ละประเทศที่สหรัฐอเมริกาแบนดูสิครับว่าเป็นอย่างไรส่วนไทยนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ให้เอา f-16 ไปซ้อมรบกับจีนก็เพื่อตัวเราเองนี่แหละครับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยสนิทกับจีนมากกว่าเราทั้งนั้นเกิดมีปัญหากันจีนจะช่วยใครก่อนเลยครับแล้วเราตัดสหรัฐอเมริกาออกจากชีวิตได้ไหมในความคิดของแอดมินนะครับถ้าสหรัฐอเมริกาปล่อยเรานะครับแล้วเราไปอยู่กับจีนสมมตินะครับพื้นที่พิพาททางทะเลกับเขมรเนี่ยเรียบร้อยพูดอะไรไม่ได้ฐานทัพจีนอยู่แถวนั้นด้วยนะครับมีน้ำมันด้วยเขมรสนิทกับจีนมากกว่าเราจบเกม ตั้งแต่ที่กรีซมีปัญหากับตุรกีนะครับแน่นอนว่ากำลังสำคัญทางอากาศนี่สู้ไม่ได้เศรษฐกิจของกรีซก็ไม่ดีมากนักนะครับจะไปบนบานศาลกล่าวกับเทพเจ้าซุสเทพเจ้าอพอลโลเทพเจ้าโพไซดอนอันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับยิ่งเทพเจ้าซุสนี่ไม่ได้ถนัดเรื่องเศรษฐศาสตร์การเงินการทองอะไรนะครับถนัดเรื่องอื่นฝรั่งเศสนี่ยื่นมือเข้ามาช่วยเต็มที่ขายดาโซราฟาวรุ่นเก่ามือสองให้ขับก่อนผ่อนที่หลังดอกเบี้ยถูกมันก็ยังไม่โดนเลยครับต่อมามีข่าวสหรัฐอเมริกาพิจารณา f-35 ให้กับกรีซตุรกีนี่แทบคลั่งเลยครับไม่ได้กลัว f-35 นะครับแต่ว่ามันเจ็บใจเพราะว่า f-35 ที่สหรัฐอเมริกามีข่าวจะให้กับกรีซเนี่ยเป็น f-35 โควต้าของตุรกีนั่นเองที่ผลิตเสร็จแล้วนะครับตุรกีส่งนักบินไปฝึกมาแล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่อง เอส สี่ร้อย สหรัฐอเมริกาไม่ส่ง f-35 ให้กับตุรกีแล้วจะเอามาให้กับกรีซนี่โอ้โหครับเจ็บคูณสองแต่ว่า f-35 กับกรีซก็เป็นแค่ข่าวในตอนนี้นะครับสิ่งที่กรีซคาดหวังได้มากที่สุดก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วมันก็คือ f-16 นั่นเองทำอย่างไรก็ได้นะครับให้เหนือกว่า f-16 ของตุรกีการอัปเกรดจึงเป็นทางเลือกอันนี้จะไปงมงายกับราฟาก็แค่นั้นรุ่นเก่ามือสองขีปนาวุธสั้น f-35 ก็ไม่ง่ายนะครับต้องฝึกนักบินอีกสามปีเอาที่มันพร้อมบินอย่าง f-16 นี่แหละครับถึงแม้ว่าฝีมือนักบินอาจจะด้อยกว่าแต่ว่าอุปกรณ์ดีกว่าอาวุธดีกว่ามันก็พอสู้ได้ และงานนี้นะครับมหาเทพซุสไม่ได้เข้าร่วมนะครับไม่ใช่ทางของเขามันเป็นงานของ Lockheed Martin ในการอัปเกรด F สิบหก ของกรีซนี่เป็น F สิบหก V นะครับหรือว่า F สิบหก Viper มีแผนอัปเกรด แปดสิบสี่ ลำ และลำแรกก็ได้บินขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้วนะครับในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยรัฐมนตรีกลาโหมของกรีซนะครับนายนิโคลอส พานาจิโอตูโปรอสประกาศว่ามันเป็นความสำเร็จอย่างแท้จริง absolute success และก็โครงการอัปเกรดจะเดินหน้าแบบเต็มที่ โดยโครงการนี้มีมูลค่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท คิดเล่นๆนะครับ ก็ตกลำละ ห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท ก็จะได้ F สิบหก Viper F สิบหก ที่กรีซนำมาอัปเกรดก็คือ F สิบหก C Block ห้าสิบสอง Plus นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ F หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู สองสองเก้า สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในการแปลงร่างนะครับจาก F สิบหก เป็น F สิบหก Viper มีอะไรบ้างนะครับ F สิบหก Viper ก็จะเป็นบล็อกที่ เจ็ดสิบสอง ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney มีเรดาร์ เอ พี จี แปดสิบสาม Saber นะครับ Saber ก็มาจาก Scalable Agile Beam Radar เป็นเรดาร์แบบสแกนแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเรดาร์แบบ อี เอส เอ มีระยะตรวจจับ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ มีจอแสดงผลแบบใหม่ อันนี้ทำงานร่วมกับ เจ เอช เอ็ม ซี เอช ทู นะครับ หรือว่า Joint Helmet Mounted Viewing Systems ก็คือจอแสดงผลบนหมวกนักบิน ระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ครับ ระบบหลีกเลี่ยงการชนอัตโนมัติ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบลิงก์สิบหก แล้วก็ระบบพิสูจน์ทราบฝ่ายด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คืออาวุธนี่แหละครับ aim-9 Sidewinder สามสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร สามพันหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือความเร็วนะครับ Magic ทู สามสิบ กิโลเมตร สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกนิดหน่อย aim-7 ครับ อันนี้มีหลายรุ่น ยี่สิบสองถึงแปดสิบห้า กิโลเมตร มีความเร็วมากกว่า สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Sky Flash สี่สิบห้า กิโลเมตร สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM นะครับ อันนี้ขาดไม่ได้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร มีความเร็ว สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ กรีซอาจจะได้ อันนี้ก็เป็นไปได้ ขีปนาวุธแสวงความร้อนครับ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ เอช อันนี้ไม่มีข้อมูล Python โฟร์ ยี่สิบ กิโลเมตร สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสามสอง ยี่สิบห้า กิโลเมตร สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไอ ริส ที ยี่สิบห้า กิโลเมตร สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนโจมตีภาคพื้นอันนี้ก็เพียบทีเดียวนะครับ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Anti-Ship เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick จี บี ยู สิบห้า อันนี้เป็นต้นนะครับ การใช้อาวุธได้หลากหลายขึ้น อันนี้เป็นผลมาจากการอัปเกรดอุปกรณ์และก็เรดาร์นะครับ และการซื้ออาวุธจะซื้อแยกไม่รวมกับราคาเครื่องบิน ราคาเครื่องบินควรจะมีแค่ตัวเครื่อง เครื่องยนต์ อุปกรณ์บนเครื่องเท่านั้นนะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ F สิบหก Viper ของกรีซเนี่ยน่าจะได้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี นะครับ ซึ่งมีพิสัยการยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร แล้วก็ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี มีพิสัยการยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรตุรกีมี เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ บี นะครับ มีพิสัยการยิงอยู่แค่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น อันนี้ก็น่าสนใจ มาแบบนี้สร้างความมั่นใจให้กับกรีซนี่เพิ่มขึ้น ได้เปรียบมากขึ้น ก็คงสร้างความหนักใจให้กับตุรกีนี่ไม่น้อยนะครับ จะเอา F สิบหก มาบินโฉบเล่นกับ Mirage เหมือนเดิมนี่ไม่ได้แล้วนะครับ มาคราวหน้าอาจจะเจอกับ F สิบหก Viper F สิบหก Block ห้าสิบสอง Plus ที่ตุรกีมีนะครับ ใช้เรดาร์ เอ พี จี หกสิบแปด มีระยะตรวจจับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกจุดสามสอง กิโลเมตรนะครับ อันนี้ใกล้กว่า F สิบหก Viper โดย Viper เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่างกันเกือบ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ถือว่าเยอะมาก ยิ่งขีปนาวุธนี่ Viper ยิงได้ไกลกว่ากริสนี่ได้เปรียบเยอะ งานนี้พอเพียงแล้วครับ ลืมดาโซราฟาวไปได้เลย F สิบหก Viper ราคาถูกกว่าเยอะ อย่างไรซะนะครับ ตุรกีต้องหาเครื่องบินใหม่ และมันอาจจะเป็น su สามสิบห้า ก็ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยกริสก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ มี F สิบหก Viper แปดสิบสี่ ลำ ตุรกีช่วงนี้ก็คงเบาลงไปนะครับ กริสมันไม่ธรรมดาซะแล้ว